ผมอยู่ผมแดเนียลโอนะครับ วันนี้ผมจะมา เข้าเล่นแบบออนไลน์ให้ชมนะครับ เป็น ผ่านโปรแกรม World นะครับ แล้วก็ใช้กับบอร์ดตัวนี้นะครับผม โอเค สิ่งแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือ ตัวเครื่อง ดิจิไวครับ จะเป็น vpet จะเป็น Pendulum อะไรยังไงก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ X3 ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือยัง แต่ว่า X2 เนี่ยถึงใช้ได้ถึง X2 เลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเชื่อมต่อให้ดูใน Pendulum ครับ ใช้ Pendulum เชื่อมต่อให้ดูนะ อันที่2เป็นตัวบอร์ด Acom ครับ อันนี้จริงๆถ้าคนทำเป็นจะทำง่ายนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ผมก็ใช้ ให้คน เขาทำให้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 450 ถึง 500 บาทครับ ใครสนใจผมทิ้งไว้ให้ ทิ้งกลุ่มไว้ให้นะครับ เข้าไปถามหาได้ โอเค ตัวที่3ก็จะเป็นโปรแกรม World นะครับ ก็คือเขาพัฒนามา ต่างประเทศเขาพัฒนามาให้นะครับ ก็ สามารถโหลดได้เลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคครับ ขั้นแรกครับ เราเปิดโปรแกรมมาครับ เปิดโปรแกรม World มาเลย เราก็จะเห็นหน้านี้นะ โอเค พอเห็นหน้าแบบนี้ปุ๊บ ขั้นแรกเขาให้ใส่ username ครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเข้านะครับ เราก็สามารถใส่ ตั้งได้เลยครับ ว่าเราจะเอาอะไร แต่ผมเคยเข้าแล้ว ผมก็จะใช้ ID ผมนะครับ โอเค นี่ก็คือของผม กด enter ไปครับ ถ้าเกิด คนที่ยังไม่เคยนะครับ พอเข้าหน้านี้เสร็จ ใส่ password เสร็จนะครับ มันจะขึ้นให้เราแต่งตัวละครเราก่อนครับ แต่ถ้าเกิดใครแต่งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ เนี่ยขึ้นมาเป็นหน้าแบบผมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวให้เราสามารถสู้ได้ข้างในนะ โอเค เราได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว โอ้โห ผมตกไปอันดับ 152 แล้วเนี่ย โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราเปิดหน้านี้ขึ้นมา เราเชื่อมต่อตัว Acom ครับ เข้ากับ ไอ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะมีไฟขึ้นแล้ว โอเค หลังจากนั้นนะครับ เรากดนี่ครับ click here to connect dcom น่าจะกดของผมไม่รู้เป็นปกติหรือเปล่านะ แต่ของผมต้องกดประมาณ2รอบ มันถึงจะขึ้นให้เชื่อมต่อ ตืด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 เดินเล่นก่อน โชว์ศักยภาพ แต่นี้ไม่มีคนออนนะครับ มีแต่บอท อันนี้คือบอทนะครับ 3 ตัว นี่เราพูดคุยได้ คุยอะไรก็คุยไป รอสักครู่นะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเลือกว่าเราอยากต่อกับอะไรนะครับสำหรับผมจะต่อเป็นเพนดูลัม20 ปีนะครับ ผมก็คลิกไป ปึ๊บ แล้วทีนี้เราก็มาที่เครื่องเพนดูลัมเราเลยครับ แล้วก็ เลือกที่ Battle Pendulum เครื่องนี้ครับ 20 ปี เป็นซิงเกิลเท่านั้นนะครับ จริงๆมันไม่ต้องเขย่านะ เขย่าไปก็ไม่ค่อยมีผลครับ โอเค มันจะขึ้นอย่างนี้นะ ผมก็เชื่อมต่อ ตึ๊ด กดไป ติดแล้วนะครับ นี่ เบลเซมอน ผมก็จะมา เบลเซบูมอน ผมก็จะเข้ามาอยู่ในนี่แหละครับ World ปกติมันต้องขึ้น Error เนี่ย โอเค ก็เนี่ยครับ มาแล้วง่ายมากครับ แค่นี้เอง แล้วถ้าเราจะสู้กับใครนะครับ ถ้ามีคนอื่นอยู่ใช่ไหม เราคลิกขวาที่ คนคู่ต่อสู้เขาจะเป็นการท้าสู้ได้เลยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะสู้กับบอทให้ดูก่อน โอเค สู้กับไอ้นี่แล้วกัน ปึ๊บ คลิกปุ๊บ แต่พอเวลาเราเลือกสู้นะครับ เราจะมาเลือกเป็น Other นะครับ เครื่องอื่น โอเค ซื้อ ที่ไป ติดไหม ติดเองครับ นี่ครับ ในจอนั้นก็จะสู้ไปด้วยครับ ก็เท่านี้นะครับ ก็สามารถมาร่วมเล่นออนไลน์ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง ทั้ง ลิงก์กลุ่มไว้นะครับ ที่สามารถ จะเข้าไปเพื่อตามหาตัว Acom นี่ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อเอามาเล่นออนไลน์กันนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์โปรแกรม W0rld ไว้ให้ด้วย โอเคครับ ยังไงก็ใครสนใจเล่นก็เข้าไปดูในกลุ่มในอะไรได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ก่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม บ๊ายบาย